หลาย ๆ คนอาจจะพอรู้แล้วนะครับว่าค่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายเรายังไง แน่นอนครับถ้าเรามีค่าสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเนี่ยก็หมายความว่าร่างกายเรามีเกราะคุ้มกันต่อมลภาวะหรือสิ่งต่าง ๆ ที่จะมาทำลายร่างกายของเรานั่นเองแต่เฮียเชื่อได้เลยนะครับว่าหลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเท่าไหร่ซึ่งวันนี้นะครับมันมีเครื่องตัวหนึ่งชื่อว่า scanner S สาม นะครับที่สามารถวัดค่าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราเนี่ยออกมาเป็นสกอร์ตัวเลขได้เลย เราไปฟังกันครับว่าเจ้า scanner S สาม คืออะไร และความสามารถของเจ้าเครื่องเนี้ยดียังไงไปฟังเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับนวัตกรรมนะครับ Biophotonic Scanner S สาม นะครับนวัตกรรมครับที่ได้มาจากงานวิจัยของดรซีวีรามานที่ได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับที่นูสกินได้ทุ่มเงินวิจัยไปอีกกว่า สามพัน ล้านบาทให้เป็นนวัตกรรม Biophotonic Scanner S สาม เครื่องนี้ครับที่สามารถตรวจวัดสารต้านอนุมูลอิสระได้แม่นยำเทียบเท่ากับการเจาะเลือดโดยที่ท่านไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องเจาะเลือดแต่อย่างใดแต่ท่านสามารถวัดสารต้านอนุมูลอิสระของท่านได้อย่างแม่นยำเลยครับโดยใช้หลักการของการปล่อยลำแสงเข้าไปที่ผิวหนังของท่านและสะท้อนค่าออกมาว่าท่านมีระดับสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในระดับไหนตั้งแต่สีน้ำเงินเขียวเหลืองส้มและแดงหากท่านมีสุขภาพที่ดีจะแสดงออกมาเป็นสีน้ำเงินครับแต่หากท่านมีสุขภาพที่แย่ที่สุดจะออกมาเป็นสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นครับเรียนเชิญทุกท่านมาตรวจสุขภาพด้วยเครื่อง biophotonic scanner S สาม นี้เลยว่าท่านมีระดับสุขภาพอยู่ที่เท่าไหร่กับสุดยอดนวัตกรรมนี้ครับ biophotonic scanner S สาม ครับ
เป็นไงบ้างครับ เจ้าเครื่อง scanner S สาม ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ฟังจบแล้วเนี่ยมีใครอยากรู้บ้างว่าตัวเองเนี่ยมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระสกอร์อยู่ที่เท่าไหร่เป็นสีอะไรกันแน่นะครับ วันนี้นะครับข่าวดีนะครับก็คือว่าเจ้าตัวเครื่องเนี่ยสามารถให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยเข้ามาตรวจได้ฟรีอีกด้วย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาตรวจ scanner S สาม เพื่อวัดหาค่าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเรา ทักเฮียมาได้เลย